สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jirattikan Yuenyao รหัสนิสิต หกหนึ่งสามหกศูนย์เจ็ดสามแปด การโปรแกรมคืออะไร การโปรแกรมคือกระบวนการของการวางแผนจัดลำดับคำสั่งต่างๆ ที่สั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามลำดับขั้นตอนที่ได้วางแผนไว้ เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ที่ได้กำหนดไว้ ตัวอย่างลำดับขั้นตอนของโปรแกรม หาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าใดๆ ขั้นตอนที่หนึ่ง รับข้อมูลด้านกว้างและด้านยาว ขั้นตอนที่สอง คำนวณพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขั้นตอนที่สาม แสดงผลลัพธ์ ขั้นตอนการพัฒนาโปรแกรม หนึ่ง วิเคราะห์และกำหนดปัญหา กำหนดขอบเขตของปัญหา เป้าประสงค์ ข้อมูลนำเข้า และวิธีประมวลผล สอง พัฒนาอัลกอริทึม ซึ่งเป็นลำดับการทำงานต่างๆ เขียนอยู่ในรูปของซูโดโค้ดหรือผังงาน สาม เขียนโปรแกรม โดยการแปลงอัลกอริทึมให้เป็นคำสั่งภาษาคอมพิวเตอร์ที่ได้เลือกไว้ โดยการเขียนจะต้องถูกหลักไวยากรณ์หรือกฎของภาษานั้นๆ สี่ ทดสอบและแก้ไขโปรแกรม โดยการใช้ตัวอย่างข้อมูลที่หลากหลายครอบคลุมทุกกรณีมาทดสอบ ห้า เขียนเอกสารประกอบโปรแกรม อาจถูกเรียกได้ว่าเป็นคู่มือโปรแกรม อธิบายลักษณะของข้อมูลนำเข้า ข้อมูลนำออก และอัลกอริทึมที่ใช้ หก นำไปติดตั้งบนคอมพิวเตอร์ที่ต้องการใช้จริง มีการประเมินผลตรวจสอบการใช้งาน ภาษาคอมพิวเตอร์ ภาษาคอมพิวเตอร์เป็นภาษาที่มีกฎเกณฑ์ไวยากรณ์ สัญลักษณ์ และคำเฉพาะ ที่ใช้สร้างหรือประกอบกันเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ชนิดของภาษาคอมพิวเตอร์จำแนกได้เป็นห้าระดับคือ หนึ่ง ภาษาเครื่อง สอง ภาษาแอสเซมบลี สาม ภาษาระดับสูง สี่ ภาษาระดับสูงมาก ห้า ภาษาธรรมชาติ โครงสร้างการควบคุมพื้นฐาน การทำงานตามลำดับ เป็นการจัดลำดับของคำสั่งเพื่อระบุว่าคำสั่งใดจะต้องกระทำก่อนและคำสั่งต่อๆไป การเลือก เป็นโครงสร้างคำสั่งที่สามารถกำหนดทางเลือกที่จะกระทำคำสั่งในขั้นตอนต่อไปได้ ภายใต้เงื่อนไขที่เหมาะสม การทำซ้ำ เป็นโครงสร้างคำสั่งที่สามารถควบคุมให้กระทำชุดคำสั่งหนึ่งซ้ำหลายครั้งภายใต้เงื่อนไขที่เหมาะสม ดังตัวอย่างด้านข้าง ตัวอย่างการพัฒนาโปรแกรม ปัญหา บริษัทแห่งหนึ่งต้องการให้พัฒนาโปรแกรมการคำนวณค่าตอบแทนของพนักงาน โดยบริษัทกำหนดอัตราค่าตอบแทน สามสิบ บาท ในการทำงานชั่วโมงปกติ และกำหนดอัตราค่าตอบแทนล่วงหน้าหากทำงานเกิน สี่สิบ ชั่วโมง เป็นอัตรา หนึ่งจุดห้า เท่าของอัตราปกติ ตัวอย่าง สมมติว่าพนักงานคนนี้ทำงานทั้งสิ้น ห้าสิบสอง ชั่วโมง พนักงานคนนี้จะได้รับค่าตอบแทนทั้งสิ้นเท่าไร ค่าตอบแทนชั่วโมงปกติ สี่สิบ ชั่วโมงคูณ สามสิบ บาท เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย บาท ค่าตอบแทนล่วงหน้า สิบสอง ชั่วโมงคูณ หนึ่งจุดห้า คูณ สามสิบ บาท เท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบ บาท รวมค่าตอบแทนเท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท วิเคราะห์และกำหนดปัญหา ข้อมูลนำเข้า เทเรสเฮาส์ กระบวนการค่าตอบแทนชั่วโมงปกติ คำนวณค่าตอบแทนล่วงเวลา รวมค่าตอบแทน ข้อมูลนำออก แสดงผลรวมของค่าตอบแทน อัลกอริทึมลำดับการทำงานเขียนอยู่ในรูปของ pseudocode หนึ่ง รับข้อมูลเข้า Pay Rate สามสิบ บาท ทำงานเกิน สี่สิบ ชั่วโมงเป็นอัตรา หนึ่งจุดห้า เท่า สอง รับข้อมูลเข้า เอาท์ ห้าสิบสอง ชั่วโมง สาม ถ้ามีการทำงานเกิน สี่สิบ ชั่วโมง ค่าตอบแทนเท่ากับ คำนวณค่าตอบแทนชั่วโมงปกติบวกคำนวณค่าตอบแทนล่วงหน้า ถ้าไม่เกิน ค่าตอบแทนจะเท่ากับคำนวณค่าตอบแทนชั่วโมงปกติ สี่ แสดงผลรวมของค่าตอบแทน ประวัติภาษา C ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เดนนิส ริชชี่ ณ เบลล์แล็บ พัฒนาภาษา C ขึ้น เป็นภาษาที่ใช้เขียนระบบปฏิบัติการยูนิกซ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นภาษาที่มีความยืดหยุ่นไวยากรณ์ที่ง่ายและทำงานได้เร็วกว่าภาษาอื่นๆ ซึ่งการเขียนโค้ดจะแสดงดังตัวอย่างนี้ค่ะ คำอธิบายโปรแกรม ในภาษา C เริ่มต้นด้วย slash ดอกจัน และสิ้นสุดด้วยดอกจัน slash ใช้เขียนคำอธิบายหลายบรรทัดติดต่อกันดังตัวอย่างข้างต้น ในภาษา C เริ่มต้นด้วย slash slash และสิ้นสุดเมื่อจบบรรทัดดังตัวอย่างข้างต้น ซึ่งใช้ได้ทั้งสองแบบใน C Compiler โครงสร้างโปรแกรมภาษา C int แทนชนิดของค่าส่งกลับ main คือชื่อฟังก์ชันหลัก และ return ศูนย์คือส่งค่าศูนย์กลับ คำสั่งแสดงผล รูปแบบคำสั่งจะเป็นดังกรอบสี่เหลี่ยมสีเหลือง printf หรือ print format เป็นตัวแปร verify ที่กำหนดให้ output stream ส่งค่าไปแสดงที่ standard output device ซึ่งหมายถึงจอภาพดังตัวอย่างข้างต้นและผลลัพธ์จะแสดงผลลัพธ์ออกมาเป็นเหมือนกัน ส่วนประมวลผลก่อน hashtag include เป็นการบอกว่าให้แทรกเนื้อหาของ header file เอาไปรวมกับตัวโปรแกรมที่กำลังจะแปล stdio dot h เป็น header file ส่วนคำสั่งที่ช่วยให้เราสามารถใช้คำสั่งการนำเข้านำออกข้อมูลด้วยอุปกรณ์มาตรฐานได้ เช่นคำสั่ง printf ซึ่งเป็นการแสดงผลทางจอภาพ เมื่อ compile โปรแกรมจะมีการกระทำดังนี้ เอาคอมเมนต์ออกจากโปรแกรมทำตามขั้นตอนดังสไลด์ต่อไป การประมวลผลด้วยภาษา C โปรแกรม employee wages dot c เป็น source code เอ่อ employee wages dot obj object code employee wages dot exe เป็น executable code เมื่อนำไป compiler จะได้ object code และนำไป linker จะได้ executable code และเป็น header file library code etc ขอบคุณค่ะ